การภาวนาเป็นวิธีที่ช่วยให้จิตใจสงบลดความฟุ้งซ่านและทำให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบันเมื่อจิตสงบเราจะมองเห็นความจริงของชีวิตได้ชัดเจนขึ้นเช่นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นธรรมดาของโลกความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆและธรรมชาติของทุกการเข้าใจสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เราปล่อยวางและใช้ชีวิตด้วยปัญญาและเมตตามากขึ้น การภาวนาคืออะไรและช่วยให้จิตสงบได้อย่างไร การภาวนาหมายถึงการฝึกจิตให้สงบและมีสติซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งในการพัฒนาจิตใจให้เข้าถึงปัญญาและความเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตการภาวนาสามารถทำได้หลายวิธีเช่นการสวดมนต์การเจริญสมาธิ สมถะ และการเจริญสติปัฏฐาน วิปัสสนา เมื่อเราภาวนาจิตจะสงบลงจากความคิดฟุ้งซ่านและเริ่มรับรู้สิ่งต่างๆตามความเป็นจริงโดยไม่ถูกอารมณ์หรือความคิดปรุงแต่งครอบงำสิ่งนี้ช่วยให้เรามีมุมมองที่เป็นกลางต่อเหตุการณ์ในชีวิตไม่ยึดติดกับสุขหรือทุกข์จนเกินไป ประเภทของการภาวนา สมถภาวนา การทำสมาธิให้จิตสงบ เป็นการฝึกให้จิตตั้งมั่นไม่วอกแวกมีความสงบเป็นเป้าหมาย วิธีทำสมาธิที่นิยม ได้แก่ อานาปานสติ การฝึกสติด้วยการกำหนดลมหายใจ พุทโธภาวนา การภาวนาด้วยคำว่าพุทโธควบคู่กับลมหายใจ การเพ่งอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเช่นแสงเทียน อารมณ์เมตตาหรือกสิณ เมื่อจิตสงบถึงระดับหนึ่งจะเข้าสู่ภาวะสมาธิทำให้เกิดความสุขและความสงบภายใน วิปัสสนาภาวนา การเจริญสติปัฏฐานเพื่อเข้าใจสัจธรรม เป็นการฝึกสติให้ตระหนักรู้ถึงกายและใจตามความเป็นจริง เช่น พิจารณากายรู้ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป พิจารณาเวทนารู้ทันสุขทุกข์และอารมณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราว พิจารณาจิตเห็นการเปลี่ยนแปลงของความคิดความรู้สึก พิจารณาธรรมเข้าใจไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อเจริญวิปัสสนาไปเรื่อยๆจิตจะปล่อยวางจากความยึดติดและเข้าใจว่าสิ่งต่างๆในชีวิตล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่มีสิ่งใดที่เราควบคุมได้อย่างแท้จริง ผลของการภาวนา จิตสงบและผ่อนคลายลดความเครียดความวิตกกังวลทำให้ใจเบาสบาย เกิดสติและปัญญามองเห็นความจริงของชีวิตเข้าใจไตรลักษณ์ ปล่อยวางความทุกข์ได้ง่ายขึ้นเมื่อเข้าใจว่าทุกข์เกิดจากการยึดติดก็จะทุกข์น้อยลง มีเมตตาต่อตนเองและผู้อื่นใจอ่อนโยนมีความรักความเมตตาต่อทุกสรรพสิ่ง ชีวิตมีคุณค่าและความหมายใช้ชีวิตอย่างมีสติและรู้เท่าทันตัวเอง การภาวนาเป็นกระบวนการที่ต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ยิ่งฝึกบ่อยจิตยิ่งสงบและยิ่งเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตถ้าคุณสนใจเริ่มต้นภาวนาอยากให้ลองฝึกตามลมหายใจเป็นอันดับแรกแล้วค่อยๆพัฒนาขึ้นตามลำดับ แน่นอนนี่คือเนื้อหาต่อจากที่คุณต้องการ แนวทางการปฏิบัติภาวนาในชีวิตประจำวัน แม้ว่าหลายคนจะคิดว่าการภาวนาต้องทำในที่เงียบสงบหรือในสถานปฏิบัติธรรมเท่านั้นแต่แท้จริงแล้วการภาวนาเป็นสิ่งที่สามารถฝึกได้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านที่ทำงานหรือแม้กระทั่งขณะทำกิจวัตรต่าง 1. การภาวนาในชีวิตประจำวัน คุณสามารถฝึกสติและสมาธิได้ในทุกกิจกรรม เช่น ขณะเดินเดินอย่างมีสติกำหนดรู้การยกเท้า ก้าวเท้า ขณะทำงานทำงานด้วยความตั้งใจไม่ปล่อยให้ใจล่องลอย ขณะรับประทานอาหารเคี้ยวอาหารอย่างมีสติรับรู้รสชาติและความรู้สึก ขณะพูดคุยฟังอย่างตั้งใจพูดอย่างมีสติไม่พูดด้วยอารมณ์ ขณะอาบน้ำรู้สึกถึงสายน้ำที่ไหลผ่านร่างกายรู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไร 2. การเจริญเมตตาภาวนา นอกจากการทำสมาธิและวิปัสสนาแล้วการเจริญเมตตาภาวนาก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะช่วยให้เรามีจิตใจที่อ่อนโยนไม่โกรธง่ายและลดความขุ่นเคืองในใจ วิธีฝึกคือนั่งหลับตาแล้วตั้งใจส่งกระแสแห่งเมตตาไปให้ตนเองและผู้อื่น เช่น ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากทุกข์ ขอให้ทุกสรรพชีวิตมีความสุขปราศจากความโกรธเกลียด เมื่อทำบ่อยๆจิตใจจะเต็มไปด้วยความเมตตาความโกรธหรือความเกลียดชังก็จะลดลง อุปสรรคในการภาวนาและวิธีแก้ไข ในการปฏิบัติภาวนาอาจพบอุปสรรคที่ทำให้เราท้อถอย แต่ถ้ารู้วิธีแก้ไขก็จะสามารถฝ่าฟันและปฏิบัติต่อไปได้ 1. ฟุ้งซ่านคิดมากไม่สงบ วิธีแก้ อย่าฝืนให้จิตสงบให้สังเกตความคิดเฉยๆแล้วค่อยๆกลับมาที่ลมหายใจ ถ้าคิดมากเกินไปให้ใช้พุทโธหรือการนับลมหายใจช่วย 2. ง่วงนอนขณะภาวนา วิธีแก้ ลืมตาฝึกเดินจงกรมหรือเปลี่ยนอิริยาบถ ถ้ายังง่วงอาจต้องพักผ่อนให้เพียงพอ 3. ไม่มีเวลาในการปฏิบัติ วิธีแก้ ใช้เวลาสั้นๆภาวนาในกิจวัตรประจำวันเช่น 5 นาทีก่อนนอนหรือขณะเดินทาง 4. ขาดความสม่ำเสมอ วิธีแก้ กำหนดเวลาแน่นอนในการฝึกเช่นตอนเช้าหรือก่อนนอน เริ่มจากวันละนิดแล้วค่อยๆเพิ่มเวลา ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการภาวนา หลายคนเข้าใจผิดว่าการภาวนาหมายถึงการหนีจากโลกหรือการแสวงหาความสุขสงบเพียงอย่างเดียว แต่อันที่จริงการภาวนาเป็นเครื่องมือในการทำความเข้าใจชีวิตและช่วยให้เราเผชิญกับปัญหาได้อย่างมีสติ การภาวนาไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปแต่ทำให้เรารับมือกับปัญหาได้ดีขึ้น การภาวนาไม่ได้หมายถึงการหลีกหนีโลกแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกอย่างเข้าใจ การภาวนาไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ในวัดหรือสถานที่เงียบสงบเท่านั้นแต่สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา สรุป การภาวนาเป็นการฝึกจิตให้สงบมีสติและเกิดปัญญาเพื่อนำไปสู่ความเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตการปฏิบัติเช่นนี้ช่วยให้เราเผชิญกับทุกข์ได้อย่างสงบและปล่อยวางความยึดติดที่ทำให้เกิดความทุกข์ หากคุณเริ่มฝึกภาวนาอย่างสม่ำเสมอจะพบว่าจิตใจของคุณสงบขึ้นเข้าใจตัวเองและชีวิตมากขึ้นและสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและเป็นสุขยิ่งขึ้น